ครับพี่น้องครับ วันนี้เย็นวันพฤหัสที่ 22 กรกฎาคม 2564 ครับ <coughs> ใช้เวลาตัดข้าวอยู่คนเดียวนะครับ ตัดพื้นที่นา 23 ไร่ครับ 23 ไร่ ใช้เวลาตัดอยู่ 7 วันครับ ตัดคนเดียวประมาณ 97% ครับ <laughs> อีก 3% เพื่อนๆมาช่วยนะครับ 1 วันได้ประมาณ 3 ไร่ 4 ไร่ครับ ดูนะครับ สายหูสายตา ความสำเร็จนะครับ ทดสอบความแข็งแกร่ง ต่อต้านโควิดนะครับ <laughs> สุดยอดสุดยอด ที่ตัดแล้วเขากำลังขึ้นครับไปเขียวโหเดินไกลๆนะครับ โอเคนะครับ มาลุ้นกันนะครับ <coughs> อีกสักสัปดาห์น้ำมานะครับ น้ำมาก็จะโยน EM ครับทีนี้จะสาธิตวิธีการโยน EM ให้พี่น้องได้ดูนะครับ ว่า ปุ๋ยพืชสดที่เราตัดลงไว้นะครับโอ้โหตัวต่อนะครับเต็มเลย ปุ๋ยพืชสดที่ พวกเราตัดลงไว้นะครับ ก็ไม่มากไม่น้อยครับ ก็ตกไร่ประมาณสัก500 กิโลกรัมนะครับปุ๋ยพืชสด <coughs> ตรงนี้นะครับตัวมาเลี้ยงมาเลี้ยงครับ ทั้งหญ้าทั้งข้าวนะครับ ก็จะเน่า แล้วก็เป็นอาหารให้กับต้นข้าวนะครับ ตัวต่อเพียบนะครับ เห็นไหมครับ ตัวต่อเพียบเลยครับ ตัวต่อก็มากิน <coughs> ตั๊กแตนกิน แมลงที่ตัดออกไปหรือว่าต้นข้าวยอดข้าวอ่อนที่ เราตัดออกไปนะครับก็เอาไปกินไปให้ตัวอ่อนกิน เยอะเลยนะครับ ตัวต่อ รังอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูรังมันนะครับ รังอยู่ใกล้ๆนี้นะครับ รังยังไม่ใหญ่นะครับ คงประมาณสัก2 เดือนคงสวยงามพอดีนะครับ เห็นนะครับเห็นนะครับรังต่อครับ ครับ รังต่อครับ โอ้ยน้ำ หายไว้แล้วนะครับกลัวคนมาขโมย โอ้ สวยมากครับ รังต่อนะครับ ดูนะครับ ไปแล้ว ดู ทางเข้าเขาครับ สวยงามนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ขนาดเท่า ลูกบอลนะครับ ตัวต่อ ทหารนะครับ ดูพื้นที่รอบๆนะครับ แล้วก็หากินของปกติของเขานะครับถ้าเราไม่ไปก่อกวนเขา เขาก็ไม่ทำร้ายเรานะครับตัวต่อเป็นสัตว์ที่ จะว่าเชื่องก็เชื่องนะครับ ไม่ดุร้ายเหมือนแตนนะครับ ทยอยเอาอาหาร มาเลี้ยงตัวอ่อนนะครับ มีตัวเข้าตัวออกอยู่ตลอดนะครับ ดูใกล้นะครับ รังต่อนะครับ ตอนนี้ รูเข้าอยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ รังอยู่ไม่สูงนะครับ อยู่ระดับ หน้าอกนะครับประมาณสัก1 เมตร สูงจากพื้นประมาณ1.10 เมตรนะครับ ตรงนี้นะครับมีพื้นนะครับ ต้น ที่เขาอยู่เป็นต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับแล้วก็เอา ที่เห็นเป็นเรื่อยๆอยู่ตรงนี้ก็คือแก้วมังกรนะครับ ได้กินลูกหลายปีแล้วนะครับ แก้วมังกรมาใส่นะครับ ที่ต่องานนะครับหาอาหารมาเลี้ยงตัวอ่อน มาเลี้ยง เจ้าแม่นะครับ เห็นนะครับ วิธีการเข้าการออกของต่อนะครับเขาก็จะมีวิธีแต่ละตัว จะเข้าออกไม่เหมือนกันนะครับ แต่เขาก็จะจำทิศทางที่เขา เข้าออก ออกแบบไหน ก็จะเข้าแบบนั้นนะครับแต่ละตัวจะเข้าไม่เหมือนกันนะครับ เขาก็มีพฤติกรรมของเขาที่ บ่งบอกชัดเจนนะครับ บางตัวก็เข้ามาข้างบนนะครับบางตัวก็ลอดมาบริเวณข้างล่างเลยนะครับ เข้ามาข้างบนเยอะเลยนะครับ เวลาเขาออก ก็มีวิธีการออกของเขาเช่นกันนะครับ ลงมาข้างบนนะครับ ลงมาข้างบนส่วนใหญ่ตัวนี้ก็ลอดลงมาข้างๆกล้องเลยครับ ตัวนี้เป็น รูนะครับแต่ละ รังจะมีรูเดียวเข้าออกนะครับ รูเข้าออกเขา ทยอยอาหารเอาอาหารเข้ามาเยอะเลยนะครับ คอยดูนะครับประมาณสักเดือนสองเดือนว่าขนาดเขาจะ มีขนาดใหญ่เท่าไหร่นะครับ ผมก็อยู่ห่างเขาตอนนี้ประมาณสัก เมตรหนึ่งนะครับคุยกับพี่น้องอยู่แต่เขาก็ไม่ทำอะไรอันตรายเรานะครับเพราะว่า เราไม่ได้ทำอันตรายเขานะครับตัวต่อก็เป็นแบบนี้นะครับ บางคนก็กลัวก็ไปทำร้ายรังเขานะครับ เขาก็จะเอาคืนนะครับ โอเคนะครับความผู้ชมกันนะครับอีกสักเดือนสองเดือนนะครับ ห้างต่อกับพี่น้อง เวลาผ่านไปอาทิตย์กว่า เริ่มเสริมห้างครับ เริ่มเป็นห้างเสริมครับ เห็นหมดทั้งรังครับ นี่มองครับกำลังเห็ดเสริม ทำให้สวยงามมาก ลวดลาย ธรรมชาติครับ ก็จะเสริมห้างเขาออกแบบนี้ไปเรื่อยๆ ต่องานกัน ทำงานหนักครับ โดนฝนเมื่อคืนนี่คือ เริ่ม ขยายห้างออกไปเรื่อยๆครับนะครับ ตัวนึง ทางล่างนี่ครับ โอ้ ต่องานเยอะเลยครับ เข้าออก นะครับ รูเข้ารูออกของเขาครับ ด้านบนนะครับ เป็นกำลังเฮ็ดฮังตึงครับเนี่ย กำลังสร้างความใหญ่ของรังเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มาเบิ่งกันอีกนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรคุณต่อไปทั้งเทิงนะครับ ต่อไปทั้งงาใหม่แล้วครับทั้งเทิง ด้านบนต่อกันไปแล้วครับ ไปครับ ยอดมะม่วงหิมพานต์ครับ เอาแก้วมังกรมาลงไว้ครับ ทาวไปนำต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ มีหน่วยรู้ แต่ว่าเอาไปกินแล้วนะครับ สองสามหน่วยละ แก้วมังกร ปลูกมาหลายปีแล้วล่ะ ได้กินหน่วยมา 2-3 ปีแล้วครับ แต่ว่าก็บ่ได้หลาย บ่ได้ดูแลปรับปรุงมัน ปล่อยให้เขาตามธรรมชาติเลยครับ กำลังเป็นดอกก็มี โอ้ หน่วยก็มีแล้วครับพี่น้อง เริ่มลง มีหน่วยแล้ว เดี๋ยวแก่ๆ กันมาเอาครับ ข้างในก็น่าจะมีอยู่ ต้นนี้ครับ สุดๆ ตามธรรมชาติของเขาครับ ครับ หม่องฮังต่ออยู่ เมื่อเบิ่งจากหั้นเข้ามา บินมานี่ก็เลยตามมาเบิ่ง ตัดเขาอยู่ แนมมันบินไปทางใดก็เลยนำมาส่องเบิ่งครับ เห็นฮังอีหลี คักหลายคักหลาย
ไปเรื่อยๆ ลำภูไทย
ลำภูไทยเอาบาน
ลอย